สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนช่องหมอโต๊ดนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปคนในใจคุณเขาคิดถึงคุณไหมของชาวธาตุน้ำธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎ ราศีมีน ราศีพฤศจิก ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว ไพ่พลังงานเนี่ยเป็นไพ่พลังงานโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยสิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปขอไพ่พลังงานสิบใบ ให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคนในใจคุณเขาคิดถึงคุณไหม ขอดูพลังงานไพ่พื้นดวงชะตาสิบใบของชาวธาตุน้ำนะครับ เป็นไพ่พลังงานของไพ่ใบแรก เป็นพลังงานของความเบื่อความผิดหวัง ความไม่ได้ดั่งใจอย่างที่เราหวังไว้อย่างที่เราคาดหวังไว้ก็ได้นะครับ เป็นพลังงานแห่งความผิดหวังกับอดีตที่ผ่านมาก็ได้ เป็นพลังงานแห่งการที่เราอาจที่จะโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองและความสุขของตัวเอง เก้าเหรียญการเห็นคุณเห็นค่าความมีเสน่ห์ความโดดเด่นในตัวของตัวเอง ความเป็นอิสระในความรู้สึกโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณนะครับ เป็นพลังงานของการเป็นผู้ให้ และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกัน หรือมีพลังงานของคนที่เข้ามาคอยช่วยเหลือ คอย support ซึ่งกันและกันก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานของเจ็ดเหรียญการรอคอย นะอาจที่จะมีพลังงานแห่งการรอคอยกับอดีตที่ผ่านมาการคิดชั่งใจกับความทุ่มเทกับการที่เราเติมเต็มให้กับใครสักคนหนึ่งทุ่มเทเท่าไหร่ไม่เคยเห็นคุณเห็นค่า เรานะครับ เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นนะกับอดีตที่ผ่านมาอาจที่จะปล่อยกับความรู้สึกเป็นอิสระในความรู้สึก สู่แสงสว่างข้างหน้าของเรานะครับ เป็นพลังงานของสิบดาบความเหนื่อยกับความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมา เป็นพลังงานของความเหนื่อยความเจ็บการทิ่มแทง ยังมีพลังงานแห่งความรู้สึกผิดหวังและเสียใจกับคนคนหนึ่งที่ทำให้ความรู้สึกเราพังออกมา The Tower การจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาไม่ได้ เป็นไพ่พลังงานแห่งการจบบางอย่างเพื่อสิ้นสุด สิ่งต่างๆแล้วก็ได้นะครับ Death จบเพื่อเริ่มต้นบางอย่างให้กับตัวของตัวเอง Death นี่เป็นพลังงานของสัจธรรมแห่งชีวิต พลังงานแห่งการเริ่มจุดจบนะ เป็นพลังงานแห่งการจบเพื่อเริ่มต้น สิ่งดีๆนะครับ เป็นพลังงานแห่ง King Queen of Swords ราชินีแห่งลมกับอุปสรรคที่ผ่านมากับปัญหาที่ผ่านมากับการฝ่าฟันไปข้างหน้าของคุณด้วยใจที่เด็ดเดี่ยว ด้วยใจที่เข้มแข็ง อุปสรรคที่ผ่านมาก็เหมือนสายลมที่พัดผ่านไปแล้วกับความรู้สึกต่างๆ การฝ่าฟันการเผชิญหน้ากับความเป็นจริงและความเป็นไปในอนาคตข้างหน้าของเรานะครับ เป็นพลังงานแห่งการที่เราจะชัดเจนกับความรู้สึกของตัวของเรานะครับ มองถึงอนาคตมองถึงความหวัง มองถึง ความตั้งใจในอนาคตข้างหน้าของเรา การขยับขยายไปข้างหน้าของเราก็ได้ อาจที่จะถือไม้เท้าของเราสู่เส้นทางของเราแล้ว เป็นพลังงานของ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟนะครับ เป็นพลังงานการดูแลนะ อาจที่จะเป็นพลังงานคนที่เคยดูแลคนที่เคยเอาใจใส่ เหมือนพ่อดูแลลูก คนที่เคยเอาใจใส่ ทุ่มเททุกๆอย่าง สร้างอนาคต ต่างๆของคุณนะครับ เป็นพลังงานของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงนี้ของชาวธาตุน้ำก็ได้นะ เป็นไพ่พลังงานแห่งการที่มีความสุขที่อยู่กับตัวเองในทุกๆวัน เป็นอิสระแห่งความสุข การโฟกัสถึงเรื่องความสุขของตัวเอง เป้าหมายในชีวิต แรงบันดาลใจในตัวของตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานแห่งการพิชิตกับปีศาจ การฝ่าฟันอุปสรรค การเผชิญหน้าแห่งความเป็นไป การพิชิตใจตัวของตัวเองก็ได้นะ การที่เข้มแข็งกับความรู้สึก การที่เด็ดเดี่ยวและชัดเจนนะครับ เป็นพลังงานของฮารากัส เป็นไพ่แห่งการเหตุการณ์ที่ไม่สามารถควบคุมได้ นะ ในช่วงนี้ของชาวธาตุน้ำนะครับ เป็นไพ่แห่งการที่มันเหมือนเป็นบททดสอบที่ทำให้จิตใจของเราเข้มแข็งขึ้น ผ่าฝ่าฟันไปข้างหน้าต่ออุปสรรคที่ ไม่คาดคิดนะ อ่า ที่จะเป็นพลังงานแห่งการที่เจอเหตุการณ์ที่เหนือความคาดหมายที่เราคาดไว้ที่เรา คาดไว้ก็ได้นะ อ่า มีพลังงานของเซลติคอสไพ่พลังงานของสิบใบ คนในใจคุณเขาคิดถึงคุณไหม อ่า ที่จะมีพลังงานแห่งการแตกหัก การจบกันออกมา มีคนที่รอคอยการกลับมาอยู่ก็ได้นะ กับสิ่งที่คุณรอคอยอยู่ คุณอาจที่จะ รอเขาอยู่ก็ได้นะ อ่า ที่จะเป็นพลังงานของการที่อยากที่จะกลับเข้ามานะ มีคนที่อยากที่จะกลับเข้ามาทุ่มเทให้กับกันและกันอีกครั้งหนึ่ง ในวันเนี้ยคุณอาจที่จะเข้มแข็งขึ้นกับโอกาสต่างๆเนี่ย โอกาสมีไว้ให้คนไขว่คว้า โอกาสมีไว้กับคนเห็นคุณเห็นค่าในโอกาสที่ให้ไปนะครับ มีพลังงานการแตกหักการเริ่มต้นใหม่ การดูแลตัวของตัวเอง เห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่เราอาจที่จะเข้มแข็งกับตัวของเราเองแล้วหรือเปล่า เห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่เราเริ่มต้นใหม่ๆให้กับตัวของเราเองแล้วนะครับ เป็นพลังงานการดูแลความหนักแน่นความชัดเจน ของตัวของเรานะ อ่า ขอดูพลังงานของอดีตที่ผ่านมาก่อนนะครับ เป็นไพ่ของ Queen of Cup การดูแลการเอาใจใส่ตัวของตัวเอง การเห็นคุณเห็นค่าในตัวของเราเอง ถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึก ความรู้สึกก็คือหัวใจของเรา คุณเป็นคนที่ดูแลใครแล้วว่าคุณเอาใจใส่เต็มที่ดูแลเต็มที่ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมามันเหมือนการจบเลิกลาบาดแผลในหัวใจกันมาก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของ The Lover ห้วงแห่งความรัก หรือมีคนที่อาจที่จะมีพลังงานของการที่มีเสน่ห์ของเขาทำให้คนเข้ามาหาเขาเยอะ ทำให้คนเข้ามาหาเขา มากก็ได้นะ ทำให้ความรักของเราเป็นพลังงานของคนที่เอามือที่สามเข้ามาแทรกกลางระหว่างกันก็ได้นะครับ เป็นไพ่พลังงานของสี่เหรียญการกลับมารักตัวเอง ห้าถ้วยความรู้สึกที่ผิดหวังความรู้สึกที่เศร้าและเสียใจ ถ้วยที่มันล้มมันก็คือความรู้สึกที่ปล่อยไปได้กับความรู้สึกลงสายน้ำผ่านไปกับความรู้สึก ถ้วยที่ยังไม่ได้ล้มก็คือสิ่งต่างๆที่เราโฟกัสถึงเรื่องความสุขของตัวของเราเอง เห็นคุณเห็นค่าในตัวของเรานะครับ มีพลังงานของของของคนที่ เป็นพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของการที่ถือความรู้สึกของเรา รอคู่คนที่เข้ามาเติมเต็ม รอคู่คนที่เป็น กัลยาณมิตรที่ดีต่อกันและกันนะครับในอนาคตข้างหน้าก็ได้นะอาจที่จะเป็นพลังงานแห่งการมองถึงอนาคตคนที่เข้ามาคอยดูแลคอย support ซึ่งกันและกัน The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัส King of Wands ราชาถือไม้เท้าเป็นพลังงานของสิบถ้วยความเคยเป็นครอบเป็นครัวเป็นไพ่ของสามดาบนะการปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพง ก็สิ่งที่ผ่านมาอาจที่จะเป็นฝ่ายคุณที่ทุ่มเทให้กับเขาคอย support คอยดูแลคอยเอาใจใส่ทุกๆอย่างนะอาจที่จะเป็นพลังงานของความเคยเป็นครอบเป็นครัวรู้สึกยังผิดหวังรู้สึกยังเสียใจหรือคนเก่าๆคนเดิมๆเนี่ยอาจที่จะคิดถึงวันเวลาที่เรา หลุดออกมา The World เป็นไพ่ major ไปสุดท้ายนะเป็นไพ่แห่งการที่เราเริ่มต้นอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองเขาอาจที่จะคิดถึงวันเวลาดีๆที่เราเคยเป็นครอบเป็นครัวกันคิดถึงสิ่งดีๆที่เราเคยเติมเต็มให้แก่กันและกันคิดถึงสิ่งดีๆที่เคย วาดถึงเรื่องอนาคตครอบครัวกันและกันก็ได้นะอ่าอาจที่จะเป็นพลังงานของ อนาคตอาจที่จะพบเจอคู่คนที่เป็นพลังงานของ The Emperor The Empress สำหรับคนโสดจะได้เจอพบเจอพลังงานของคนที่เข้ามาคอยเกื้อหนุนบุญนำพาให้เราได้มาพบเจอกันเป็นคนที่ทุ่มเทและฝ่าฟันไปด้วยกันนะครับเป็นไพ่พลังงานของคนที่เคยปิดกั้นไปคนที่เคยบล็อกไปคนที่เคยมีกำแพงไปก็ได้นะอ่าที่จะขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่ง กับอดีตที่ผ่านมาอาจที่จะจะผ่านมาแล้วกับความรู้สึกต่างๆอนาคตจะมีสิ่งดีๆคนที่ใช่คนที่พร้อมที่จะมาทุ่มเทและพยายามทุ่มเทให้แก่กันและกันนะครับของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะอขอดูพลังงานปัจจุบันนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ปัจจุบันของชาวธาตุ น้ำกรกฎมีนพิจิกนะครับอ่าขอดูพลังงานไพ่ปัจจุบัน เป็นพลังงานช่วงนี้อาจที่จะพบเจอพลังงานของการที่เราเข้มแข็งต่อการฝ่าฟันต่ออุปสรรคของเราในช่วงนี้ก็ได้นะเป็นความพยายามที่และความตั้งใจที่จะมองถึงอนาคตข้างหน้าของเรานะครับเป็น ขอดูพลังงานไพ่ปัจจุบันเขาคิดถึงคุณไหมอ่ามีพลังงานของสามเหรียญเขาอาจที่จะทำในสิ่งที่เขาตั้งใจไว้ในสิ่งที่เขาหวังไว้ก็ได้นะครับมีการที่อาที่จะกลับมาคิดการกลับมาทบทวนบางอย่างในตัวของเขาว่ากับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณ นะอาจที่จะกลับมาคิดบางอย่างคิดถึงสิ่งดีๆที่เคยทำด้วยกันคิดถึงวันเวลาที่เราได้พบเจอคิดถึงวันเวลาที่เราเคย เริ่มต้นด้วยกันนะในวันเวลาที่คุณมูฟออกมาการเลิกลาการหย่าร้างความลับการปิดบังการซ่อนเร้นกับสิ่งที่ผ่านมามีพลังงานของคิงควีนความมั่นคงคิดถึงวันเวลาที่เคยทำให้แก่กันและกันคิดถึงวันเวลาที่เคยมั่นคงซึ่งกันและกันนะครับ Judgment เป็นไพ่ผลวิบากกรรมผลแห่งการกระทำใครทำอะไรไว้จะได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้นพฤติกรรมและการกระทำนะครับเป็นพลังงานจะส่งผล ต่ออนาคตข้างหน้าของเรานะครับ การกระทำทุกอย่างจะส่งผลถึงอนาคตข้างหน้าของเราอาจที่จะเป็นฝ่ายเขาที่จะรู้สึกถึงผลแห่งการกระทำที่เราเลิกลากันออกมา การจบกันออกมาไม่มีใครที่ทุ่มเทเขาและฝ่าฟันไปด้วยกันเท่าคุณแล้วก็ได้นะ เป็นพลังงานความคิดถึงสิ่งที่เราเคยทุ่มเท สิ่งที่เราเคยสร้างด้วยกัน สิ่งที่เราเคย หวังด้วยกันในอนาคตของเรา ในสิ่งที่เราเคย คุยกัน ในสิ่งที่เรา เริ่มต้นด้วยกัน ในสิ่งที่เรา มองถึงอนาคตต่างๆ The Magician เก้าเหรียญเป็นพลังงานแห่งการที่เราอาจที่จะมานิ่งอยู่ในบัลลังก์ของเรา การโฟกัสถึงเรื่องของเรา สองถ้วยเป็นพลังงานแห่งการพบเจอโอกาสแห่งการเริ่มต้นก็ได้นะครับ สำหรับคนที่อาจที่จะ พบเจอคนที่เข้ามาในหัวใจช่วงนี้ก็ได้นะ คนใหม่ๆก็ได้ เพราะเป็นพลังงานของ Eight of Cups เนี่ย เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้น เขาคุณอาจที่จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ ในตัวของตัวเอง มีพลังงานของแรงดึงดูดทำให้เราได้มาพบเจอกันก็ได้นะครับ เป็นคนเก่ง คนที่มีความสามารถ คนที่เรียนรู้ริเริ่ม อะไรใหม่ๆ คนที่ชอบหาความรู้รอบๆตัวของเรานะครับ เป็นพลังงานของคนที่อาจที่จะเป็นคนที่เข้ามาคอยปรึกษาให้ ความรู้สึกให้ใจกันก็ได้นะครับ อาจจะมีพลังงานของชาวธาตุดินกันพฤษภกรธาตุลมกุมตุลเมถุนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก เป็นพลังงานของคนเกิดวันพุธก็ได้นะครับมีพลังงานของ คนที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ช่วงนี้ของชาวธาตุน้ำนะครับ เขารู้สึกถึงวันเวลาที่ไม่มีคุณนะอาจที่จะกลับเข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่งในวันเวลาที่คุณอาจที่จะนิ่งดูสถานการณ์ของคนคนหนึ่งเนี่ยที่จะเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เพราะความเป็นอิสระในตัวของคุณ ตอนนี้คุณอาจที่จะ เป็นอิสระกับความรู้สึกต่างๆโฟกัสถึงเรื่อง อนาคตของเราความสุขของเราสิ่งที่เราโฟกัสอยู่ตอนนี้ก็ได้นะเป็นพลังงานแห่งการที่ดูนิ่งดูสถานการณ์ของคนคนหนึ่งที่ จะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์จะต้องไม่มีความลับต่อกันจะต้องไม่มีพลังงานแห่งการที่ ไม่ยอมซึ่งกันและกันนะกลับเข้ามาเคลียร์ในความรู้สึกเขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่กลับเข้ามาขอโทษคุณเองก่อนก็ได้นะอยากจะติดต่อกลับมาพูดกลับมาคุยแต่กลัวคุณไม่ให้อภัยเขาเพราะมีพลังงานของ Queen of Swords เขาคงทำผิดไว้เยอะทำผิด พลาดไว้มากก็ได้กับโอกาสที่ให้ไปของคุณนะคุณอาจที่จะถือดาบของคุณตัดเขาออกจากความรู้สึกต่างๆจบเพื่อเริ่มต้นบางอย่างให้กับตัวเองการดูแลและการเอาใจใส่ตัวของคุณนะครับอของชาวธาตุ น้ำนะอ่า ขอดูไพ่พลังงานของแนวโน้มความสัมพันธ์ ของคุณกับเขานะอ่าคน คนในใจคุณเขาคิดถึงคุณไหมอ่ะอืม เป็นไพ่พลังงานของ The Hermit เป็นไพ่พลังงานของ The Emperor เขาอาจที่จะคิดถึงสิ่งที่คุณเคยดูแลเขา คิดถึงสิ่งที่คุณเคยปกป้องเขา คิดถึงสิ่งที่คุณเคย support เขา คิดถึงวันเวลาที่คุณดูแลเขานะครับ ช่วงนี้อาจที่จะไปเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเพิ่มแสงสว่างแก่การนำทางชีวิตก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของ Page of Wands การเริ่มต้น เป็นพลังงานของคนที่อายุน้อยกว่ากันก็ได้ คนที่อายุแตกต่างกว่ากันก็ได้ในความรักในความสัมพันธ์ช่วงนี้เขาอาจที่จะคิดถึงสิ่งดีๆที่เราเคยเริ่มต้นด้วยกัน คิดถึงวันเวลาที่เราเคยสร้างครอบครัวด้วยกัน อยากกลับเข้ามาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้น ขอโอกาส การพบเจอคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ สองถ้วย เป็นพลังงานของการที่ อ่า ที่คราวนี้คุณจะดูถึงแววตาของเขาว่าแววตาแห่งความรักความอบอุ่นที่เราจะมอบให้แก่กันและกันนะ เป็นพลังงานของคุณจะสัมผัสถึงความรู้สึกที่เขากลับเข้ามาแก้ไขตัวของตัวเอง เพื่อขอโอกาสแห่งการเริ่มต้น คุณคือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขา การเอาใจใส่ของคุณ การทุ่มเทของคุณ ความอบอุ่นในหัวใจของกันและกัน เป็นพลังงานของสามเหรียญ การกลับมาเหมือนมีพลังงานแห่งการวางแบบแผน วางอนาคตไปด้วยกัน การพูดการคุย จัดเมนต์ เป็นพลังงานของพรหมลิขิตบุญนำพานะ เป็นพลังงานของการที่เราอาจที่จะมีพลังงานของการที่ยังเป็นคู่กันอยู่นะยังเป็นคู่ที่ยังตัดกันไม่ขาด เป็นพลังงานของ คู่สัญญากันมาก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของสี่ไม้เท้า ควีนถือเหรียญ เป็นเด็กถือเหรียญ เดอะสตาร์ ดวงดาว ศรัทธาแห่งความรู้สึก ความมีเสน่ห์ในตัวของตัวเอง ความมีเสน่ห์ในตัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานของไพ่ชาวกลุ่มลัคนากุมภ์ เป็นพลังงานของความมีเสน่ห์ความโดดเด่นแสงดาวแห่งศรัทธาการมีศรัทธาในตัวของตัวเอง ความสุขความสมหวังนะ ที่จะมีพลังงานการที่ เป็นพลังงานของการพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เป็นพลังงานแห่งการที่จะกลับเข้ามาแก้ไขปัญหากันและกัน คอยฝ่าฟันและคอยทุ่มเทแห่งการพบเจอซึ่งกันและกันนะครับ เป็นไพ่แห่งการที่กลับเข้ามาปรับเปลี่ยนการพบเจอ เป็นพลังงานแห่งการ เติมเต็มในหัวใจเติมเต็มซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะ มีเป็นพลังงาน เป็นไพ่ของเก้าถ้วยนะที่จะการดูแลตัวของเราเองห้าเหรียญในวันเวลาที่เราเศร้าในวันเวลาที่เราเสียใจกลับไม่เคยเห็นคุณเห็นค่าในวันเวลาที่เรานิ่งที่บัลลังก์ของเราในวันเวลาที่เราดูแลสิ่งต่างๆที่ตัวของเราเองแล้วอ่ะจะมีคนที่คิดถึงสิ่งที่เราเคยทำให้คิดถึงวันเวลาที่เราทุ่มเทคิดถึงวันเวลาที่เราเอาใจใส่เขาจัดเมนต์เนี่ยเขาอาจที่จะรู้ถึงผลแห่งการกระทำของเขาและไม่มีใครที่ดีและเอาใจใส่เขา ได้เท่าคุณแล้วก็ได้นะครับของชาวธาตุน้ำนะการเริ่มต้นด้วยกัน การขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นของคุณอีกครั้งหนึ่งนะ ขอดูพลังงานไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุน้ำนะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำครับ เป็นไพ่ของ The Tower สิ่งที่แตกหักไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาในความรู้สึกในสิ่งต่างๆที่เราเคย ที่เขาเคยทำไว้กับเรา ไม่ได้ก็ได้นะครับเป็นพลังงานแห่งการที่ เขาอาจที่จะยังคิดถึงวันเวลาที่เคยเป็นครอบเป็นครัวเป็นฝ่ายเขาที่ทำให้ เราต้องจบกันออกมาต้องแตกหักออกมาเขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่จะต้องทุกข์กับความรู้สึกที่ขาดครอบครัวที่ขาดคนที่เคย ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาก็ได้นะในวันเวลาที่เราเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขในวันเวลาที่เราเคยสร้างด้วยกันในวันเวลาที่เราเคยมีความหวังด้วยกันในวันเวลาที่เราเดินไปข้างหน้าด้วยกันนะเขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่รู้สึกถึงความผิดหวังรู้สึกถึงความเศร้ารู้สึกความความเสียใจอยาก อยากกลับมาในวันเวลาที่สายในวันเวลาที่ไม่มีกันแล้วอยากติดต่อกลับมาพูดกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง ขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกันอีกครั้งหนึ่ง The Temperance ยังมีเยื่อใยบางอย่าง The Chariot กรกฎลัคนากรกฎ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมนะที่จะเป็นพลังงานแห่งการที่ การเปลี่ยนแปลงความยังมีเยื่อใยยังตัดกันไม่ขาดแต่ถ้าเขากลับเข้ามาเนี่ยคุณจะดูถึงความเป็นผู้ให้และเป็นผู้ไม่ เป็นผู้ได้รับพอๆกันดูถึงความทุ่มเทของเขาดูถึงความเอาใจใส่ของเขาเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาคุณเคยทุ่มเทและกับความรู้สึกต่างๆในตัวของเราดูแลเขาขนาดไหน ดูแลเขาดีขนาดไหนกลับไม่เคยเห็นค่าในการดูแลในสิ่งต่างๆที่เราเอื้ออาทรต่อกันก็ได้นะเขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่รู้สึกถึงความไม่เติมเต็มหรือไปพบเจอสิ่งที่ขาดหายไปในตัวของเขาก็ได้นะเออ อยากติดต่อกลับมาพูดกลับมาคุยเคลียร์ในความรู้สึกต่างๆขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นคุณอีกครั้งหนึ่ง นะในตอนเนี้ยเขาอาจที่จะเป็นฝ่ายที่แอบมองมาอยากที่จะทักกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์รู้สึก ถึงแห่งการกระทำคิดถึงได้ในวันเวลาที่สายอยากกลับเข้ามาขอ การหวนคืนกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับของชาวธาตุ น้ำนะอ่า เป็นไพ่พลังงานของ The Moon คิดถึงวันเวลาที่ไม่มีกัน อยาก กลับเข้ามาคอยดูแลกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เป็นไพ่พลังงานของ The World ไพ่ Major ไปสุดท้าย ไพ่แห่งประสบการณ์แห่งการเรียนรู้คุณอาจที่จะเรียนรู้กับใครสักคนหนึ่งมาแล้ว บาดแผลในหัวใจ การเริ่มต้นใหม่ให้กับตัวเอง การ หลุดออกมากับความรู้สึกต่างๆ เพื่อเริ่มต้นบางอย่างให้กับตัวของเราเองก็ได้นะครับ มีพลังงานของการ The World เรียนรู้ กับสิ่งที่ผ่านมา เป็นพลังงานของไพ่คู่ อาจที่จะมีพลังงานของการที่เขาอาจที่จะกลับเข้ามาเพื่ออนาคตกันและกันอีกครั้งหนึ่ง ขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ อยากที่จะกลับเข้ามาถือหัวใจของคุณไว้อีกครั้งหนึ่งนะ ครับ ถ้าคนโสดจะได้พบเจอคู่คนที่เข้ามาพัฒนาเรียนรู้ในความรักในความสัมพันธ์ช่วงนี้ของชาวธาตุน้ำนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ